กูจ่าย
พี่เอกบอก
โอ้โหไอ้เราก็แล้วก็เอ้ยเอาเลยเหรอไอ้เอาเลยเหรออาจารย์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสวย
ไอ้ตัวนี้ ชิบหายละเป็นเรื่องละเปิร์ก
เป็นเรื่องแล้วงานนี้
เป็นเรื่องแล้วไง ได้อยู่ได้อยู่เซตดีอยู่
ได้ยินแว่วๆเหมือนกระต่าย
ไอ้แล้วพี่เอกเล่นหมอตุนินทำไมอ่ะ
จีบจานเจได้ไหมครับได้ครับผม
หมอสุนินไอ้สัตว์ ไอ้เดโม
ทักมาได้เลยครับผมหัวใจยัง
เฮ้ย
อยู่
ว่างนะต้องการคนมาจับจองนะครับ
อยู่บนกลาง
ไอพี่เอกพี่เอกวิ่งไปตรงบนเนินตรงกลางเลยพี่ ไออยู่อยู่เฉยๆพี่เอกอยู่เฉยๆเหี้ยเลย
อยู่กูซ้ายบน
ขอบคุณอีกี่ด้วยนะครับ
มีล็อกนะแม่
สำหรับ member นะ
มาซ้ายบนมาซ้ายบน
ไม่ใช่สำหรับ donate นะครับ เอ่อ
เลขสายล่างมา
มา มาซ้ายกลางแล้วอะตอนนี้ผม
มีล็อกนะเว้ยพี่เอกล็อกล่างนะพี่
เออเอออยู่กูอยู่กูซ้ายบนเดโมเดโม
ตัวอะไรอะ เดโมกอร์กอน
เดโมกบดอน
เดโมกอร์กอนขย้อนแทง จานโฆษณาลาดวอลจริงไหม ลาดวอลมันก็เกมดีตรงปกนะทำเป็นเล่นไป
กูพับเลย หนึ่งแผ่น
เพจจานยอดโพสต์รายวันบ่อยกว่าก่อนโดนแฮกอีกมันขยันกว่ากูด้วยไงประเด็นอะแม่งโพสต์พังเลยข่าวทันเหตุการณ์ชิบหาย แม่งโพสต์หนัก
หมอ หมอสุนินครับรับเลยหนึ่งคิวหรือเปล่า
หมอซูนิน
จานเจเห็นตัวพี่เอกไอ้นี่ล่องหนมาจานระวัง
ล่องหนเหี้ยอะไรวะ
จะไปเห็นได้ยังไงโบวะเนี่ยพี่เอก
เฮ้ยโอ้โหล้มเลย
อืม ไม่สมกับเป็นบอสเลย
ซ้ำเลย ล้มเลยแล้วกัน
คุ้มนานๆกว่านี้พี่
ไม่ได้แล้ว
พี่เอกดูในดิสดิตัวพี่ล่องหนอะชุดเนี้ยมันเห็นล่องหนนะ
เฮ้ยแต่เครื่องคนนึงแต่เครื่องคนนึงแต่เครื่องคนนึงสวยแขวนครับ
แต่อยู่แต่อยู่เครื่องใหม่เครื่องใหม่เครื่องใหม่โอเคครับผมั
สวยคร บสวยครับ
เพจขายได้กี่บาทเก้าหมื่นครับผม
เฮ้ยไปบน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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
พี่วิววิวปืดเดียวปืดเดียว
ฮิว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 
มาจาก
อยู่ขวา
ฮิว
ไลน์ไหน
บนพี่
ปืดเดียวจบปืดเดียวจบ
เข้าไปหาจานนะ
กูเดินพังเลยเนี่ย
มุดอีก
ไอ้กูจะกู
มุดต่อ
จาน
ให้เจอให้เจอให้เจอกูได้ถูกไหม
มุดต่อ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
ผมขุดหลุมฮะ
เออสวยผมผมผมปืดเดียวจบในบูนอะชุดเดียวจบชุดเดียวจบพี่เอก
บอสเจต้องโชว์บอสเอก บอสเจไม่ค่อยอยากโชว์เยอะดิเป็นคนไม่ค่อยขี้โชว์อะผม
มันมุดแล้วไอ้นี่นะไอ้นี่นะนานนะพี่สเตลนะพี่
อ๋อ stealth นาน ผมปั่นอยู่ซ้ายบนนะ
กูโดดจริงแบบซัมมา
พี่เอกผมอยู่นะพี่ไม่ต้องแทงก็ได้นะ
อยากเข้าไปจับเอาซาแล้วอยากเข้าไปจับ อย่ามาเล่นกับไฟนะร้อนๆมันจะไม่ดีมันจะลวกมือนะ
โทมัสกูต้องวนมาที่บูนใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
วนรอบนี้เลยนะวนรอบนี้เลยนะวนรอบนี้เล่นเลยนะ
เอ้า
เอาไอ้เหี้ย
เจ็บบอกได้ปะ
เมื่อวานบอกผมแปดหมื่น
เฮ้ยสวยสวยสวย
กลับมากลับมากลับมาหากู
ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า
ใช่ อะไร
อ่ะกูกลับบ้านฟ้าต่อ
สอนดูแมปหน่อยเอาบ้านเล็กไว้ล่าง
เนี่ยเนี่ยกูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูดูรอบนี้ มึงนั่งแอบไปแอบไว้ดิเดี๋ยวกูวนอยู่อย่างนี้แหละโทมัส วนเลยเหรอเอาวนเลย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 
สวัสดีครับคุณไอเฮียทู เฮ้ยวนนานเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยโทมัสแล้วก็มึงยืนนี่สัตว์
อะไร แม่ผมบอกว่าถ้าจานลงมาเล่นบาร์ที่พัทยาแม่ผมจะซื้อของไปฝาก แลกกับจานอวยพร ได้เลยครับผมได้เลยครับ เอาดี
เจ็ดเครอบอลโล
โทมัส
เกม Last War สี่จุดเก้า คะแนนตึงจัดคะแนนแน่นอน คะแนนมันก็ตึง Last War
รอบอลโล่เหรอ รอบอลโล่เหรอ รอบอลโล่เหรอ
ดูบูนหน่อยครับ
แป๊บนึงครับเขาปั่นไฟกันอยู่นะ ไม่ว่างนะ
รอบอลโล่เหรอ
กำลังไปกำลังไป
อุ้ยตกใจเลยสัตว์เกือบโดนตอนนี้
ดีเหมือนกันนะจานไปพัทยาตามหารักแท้
ถ้าจะถ้าจะตู้บอกก่อนนะ อยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
ไปพัทยาตามหารักแท้
มากูกำลังไปมึงไม่มึงไม่ไม่ไม่มีคนฮิวมึงเหรอ
นี่ไงกำลังมาฮิวน่ะ
จานเจมามาจุ่มเลยก็ได้วิ่งมาในบูจานเจก็มี perk อะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามาตอนนี้มันคอนเทนต์
ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจานแทงให้ผมได้
อนุมัติมาอนุมัติมา จานแทงจานแทงไว้จานแทงไว้จานแทงไว้
แทงอยู่ผมแทงพังผมแทงพัง
สวยจานสวยจานไม่เป็นไรจาน
ไอ้ลุกลุกลุก
ไม่ผมไม่มี perk นะพี่
จานบล็อกไว้จานบล็อกไว้จานบล็อกไว้ ไม่โดนไม่โดน
สวย
อนุมัติอนุมัติอนุมัติกลับมาไม่โดนไม่โดน อนุมัติอนุมัติ
วนมาพี่วนมาวนมาวนมา
วนอยู่วนอยู่วนอยู่ วนอยู่อนุมัติกูมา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 
ไม่มันแค้นอะไรพี่ขนาดนั้นวะ มัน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 แค้นอะไรพี่ขนาดนั้นวะน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เคียเอาพี่เอกหนักจัด หนึ่ง
หิวกันเลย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 เป็นเรื่องแล้วอย่างนี้เป็นเรื่องแล้วขอบคุณครับขอบคุณ
แต่บูธบูธจะไปเป็นเรื่องแล้วอย่างนี้
member ครับขอบคุณครับ
มันไล่พี่เอกว่ะ
แล้วผมยืนมองหน้าไงผมยืนมองหน้าไง
ไอ้โทนี่วะ ไอ้โทนี่มาบูธโทนี่
บูน บูนพัง สมบัติ
แป๊บนึงพี่จะเสร็จแล้ว
บูนพัง
<coughs>
ไม่
ตำ ตำเอ็ดเค
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
อย่า
กูยังตึง
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เล่นกับไฟ
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ร้อนๆแล้วมันจะไม่ดีนะจ๊ะ
กำลังวิ่งกลับไปกำลังวิ่งกลับไป
ไอ้เหี้ยตัวพี่เอกล่องหนจริงกัน
ล่องหนคุยอะไรกูจุก กูซุกอยู่กูซุกอยู่ไอ้ธรรมะต้องไปไหน
เฮ้ยตัวพี่เอกวิ่งไวด้วยไง
อืม
ไอ้โทนี่บูนไอ้โทนี่บูนน้อง
เอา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  มาหาพี่เอกไม่เจอ
นี่ไง
ไอ้โทนี่เข้าไปบูนเข้าไปเลยเข้าไปมึนเลยเข้าไปมึนเลยน้องเข้าไปบูนมึนเลยน้อง
แล้วมันแค้นอะไรกูเนี่ยไอ้
killer แม่งรักเดียว
ไอ้พี่เอกตู้ถ้าจะตู้เดิมบอกก่อนนะได้อยู่
killer แม่งรักเดียวจัด เอ้ยผมอยากลองทำเทคตู้อ่ะ
โทมัสกูหลังไม่แบกมึงโทมัสตู้ตู้โทมัสตู้ตู้ตู้
วิ่งมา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  มันรู้มันรู้มันรู้
เฮ้ยยันเจมาบล็อกยันเจมาบล็อกดิยันเจมาบล็อกดิ เร็วเร็วเฮ้ยอุ้มแล้ว สวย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 
จาน
นานๆนานๆกี่
สวย
หนัก
สวยครับ
ครั้งเลยกี่
จัดจัด
สวยครับ
ครั้งเลย
หนักจัดหนักจัด
นักจัดนักจัดนักจัดเออกูไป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 
กลับมาบูนวิ่งกลับมาบูนวิ่งกลับมาบูนวิ่งกลับมาบูนบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
มองตะเบกันหน่อย
ไอ้เหี้ยตัวพี่เอกวินวอล์กจริงว่ะ
บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
มองตะเบกันหน่อยมองตะเบกันหน่อยมองตะเบกันหน่อยไอ้นมาตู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 ้
จานจะบอกจานจะบอกทำไมไม่มีเหรอ บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยเข้าตู้เข้าตู้เลยเข้าตู้เลยให้มันโซโล่อะ
เหี้ยโดนหนักจัด
บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
มองตะเบกันหน่อยมองตะเบกันหน่อย
ไอ้โทนี่มาฮิวจัดเจโทนี่เดี๋ยวค่อยปั่นโทนี่มาฮิวมาฮิวน้อง
พี่เอก
ปล่อยปล่อยพี่เอกล้มปล่อยพี่เอกล้มไปฮิวจัดเจไปฮิวจัดเจน้อง
มองตะเบกันหน่อย
บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
มองตะเบกันหน่อย
เออฮิวเลยฮิวเลยกันแหละฮิวกันแหละ ฮิวเลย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 น้อง
เยี่ยวมือเลยเหรอ
บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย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 
เฮ้ยมันหากูไอ้เหี้ยมันหา
อย่าให้อย่าอย่าอย่าลากไปบูนเด้ออย่าลากไปบูนเด้อ ไปไปบูนไปบูนมาละ
ใครล่ะ มือปั๊บสับเบกันหน่อย
มันจะไปดับบูนพี่มันจะไปดับบูน
ไอ้โทนี่หาหาทำเลใหม่ดิโทนี่หาทำเล
เฮ้ยกุ๊บก่อนกุ๊บก่อนกุ๊บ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 
<laughs> ได้พี่ได้
ใหม่ดิ
กุ๊บกลาง map กุ๊บกลาง
ได้ได้ได้
map กลาง map ครับจานอยู่ไหนครับอยู่กลาง map ครับ
มากลาง map กลาง map กลาง map มาแล้วครับผม
ไม่ได้แล้วมันรู้จุดยุทธศาสตร์แล้วว่ะ
เชี่ยมันมาไง
เฮ้ยมาแล้วอีก
ไอ้นี่เจอเซตแข่งอะ
นอนไม้ไปนอนไม้ไป
เด็กกูล้มไง
นอนไม้ครับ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 
standby นะ standby นะ standby นะ standby นะ
นอนไม้ครับนอนไม้ครับ เอาเอาเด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 เอาฝั่งไหนก็โดนฝั่งไหนก็เจ็บมาเด
standby นะ standby มา
เฮ้ยเฮ้ยกลับมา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 
จานรออยู่แล้วป่ะ
จานลอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว
รออยู่รออยู่ ถึงป่าวะพี่เอก
ทันไหมโอ้ ไม่ทัน
เชียไม่ถึงได้ยังไงอ่ะ
ผมพี่เอกมีส่วนสอง มีแทงวะ
มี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 
วัด
กูมียังมีแทงอยู่
ตัวนี้อยู่ไหนวะตัวนี้
ตอนนี้อยู่อยู่ขวากลาง
ก็ไม่ดีอะ
ช่วยช่วยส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 วยโทมัสวิ่งมันวิ่งมันเอ้ยพับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคโอเคตรงนี้กลับไปปั่นนะพี่เมียดี กลับไปปั่นกลับไปปั่นพี่เมียดีมีโฮปยังมีแทงอยู่กลับไปปั่นกลับไปปั่นกลับไปปั่นโทมัสก็นอนไม้ดิ
ไม่พี่เล่นเลยพี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
เราไปปั่นกันดีกว่า เราไปปั่นกันดีกว่าปั่นชิวๆกันดีกว่า
นี่ยื้อให้มันปั่นก่อนปั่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 น
สบาราฮีนสบาราฮีน
ไม่พี่พับไปเลยพับไปเลยพับไปเลย พับไปแทง
อันนี้ซ้อมแผนทีมชาติหรอครับพี่
สวย มีสายกลางตรงนู้นแผ่นหนึ่งอ่ะ ฝั่งซ้ายบนอ่ะ
ให้ติดเลยไหมพี่
กูโดนกูซ้ำแป๊บนึงครับเขาบอกว่าอ่านแล้วเนี่ยได้ นี่เลยครับกูซ้ำ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบคุณคุณบอสกันเนอร์นะ
ไอพี่เอกไอ้เหี้ย
กูซ้ำ กูจ่าย
พี่บอส
โอ้โหแล้วเราก็แล้วก็เอ้ยเอาเลยเหรอไอเอาเลยเหรออาจารย์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสวยอุ้ยไอ้เหี้ย
ติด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  โทนี่
สวย ไปเบากูเบากูดิ
มาแล้วมาแล้วโทมัส เฮ้ย ไงตกใจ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 อยู่แล้วตกใจ
เอกฉีกพี่เอกฉีกสวยไอ้ไอ้นี่ตุดบูนสวยน้อง
กูซ้ำ กูซ้ำ
ไอ้เหี้ยพี่เอกผิดบล็อกจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยเอากูไอ้สัตว์ ผ่าแล้ว
โทนี่มาโทนี่มาด่วน
ขวาบนครับขวาบนครับผมเล่นได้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 ครับ
กำลังไปพี่กำลังไป
ไอ้ไอ้ไอ้โทนี่ไปบล็อกพี่เอกมาบูนอยู่ขวาบนนู่นไป
ไม่โดนครับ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 
เอ้ยเราไปฮิวกัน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 ชิวๆ
อยู่ชิวที่นิวยอร์ก
นิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์ได้ปะ
นิวเจอร์ซีย์ มาดิ
โดนลงกลุ่มแน่
ปับเข้าที่หน้าก่อนแล้วยึกยึ
โทนี่บล็อกลง
เปียกมา
กยึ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 ก
ลงมาบูนลงมาบูนลงมาบูน
เปียกมาบูนพี่มาบูน
ผมไปเลยไปผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับจานผมไปแล้วครับผมกำลังไปครับ
ผมกำลังฮิวผมกำลังฮิวโทมัสอยู่
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยประตูยังเปิดไม่เสร็จนั่นน่ะตรงบ้านเล็กอ่ะใช่ปะ
ไม่ไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยแล้วมันไม่เอาไอ้โดนเนี่ยมันจ้องอะไรกูนักหนาเนี่ยไอ้
มาแล้วครับปอบจุนินมาแล้วครับตัวนี้คานบูนน้อง
โอ้
หมอซูนินฟินจัด
คานบูนน้อง
ผมมีลุกเองผมมีลุกเอง
เอ้ยมันจะมันจะรู้แล้วมันจะไม่ตีมันจะไม่ตีพี่เอกแล้วนะ
มันมันมันทำอะไรไม่ได้รู้แต่ทำอะไรไม่ได้จาน
รู้จะทำอะไรมาได้เนี่ยล่ะ
พี่เอกมีบอลโลกเข้าตู้เลยนะพี่แบบว่า
เออเออ
ไม่ต้องให้มันตีอ่ะ มันรู้แต่มันทำอะไรไม่ได้พี่มันรู้แต่มันทำอะไรไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอายูยูโทมัสก่อนกูวนได้กูมีโฮปกูวนโคบรอบเปล่าๆกูก็วนได้กูวนรอบนี้เลย นี่
กูฮิวมึนกูฮิวมึน
ฮิวมัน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 
ฮิวมึนฮิวมึน
ฮิวมันฮิวมัน
ฮิวพี่วนได้จริงเหรอวะ
ฮิวมัน วน
ได้มีโฮป
โอ้โห ล้มแล้ว เร็ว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 ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนไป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 วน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 ไอ้ธรรมัสกูมาเข้าตู้ธรรมัสกูมาเข้าตู้ธรรมัสกูมาเข้าตู้ธรรมัส
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ดิเข้าตู้ดิเข้าตู้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้
ออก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 ให้ไวเลยพี่ออกให้ไวเลยพี่
ยิบหายแล้วยิบหายแล้วกูออกกูออกแล้ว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 
เอากูเอากูพี่เอากูเอากู
ประตูอยู่ขวากลางประตูอยู่ขวากลาง
สวยสวย สวยสวยสวย
บุญลุกกันหน่อยบุญลุกกันหน่อยบึ้มบั้มซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบั้มซัมเบ้กันหน่อย
มาดึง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 กันหน่อยมาดึงกันหน่อย
ไปไป จานไปบล็อกหมอซูนินหมอล่างจาน
ไม่ไม่ไม่กูกูได้อยู่กูได้อยู่กูมีไม้กูมีไม้
นั่นแหละไปไปไปรอเผื่อพลาดเผื่อพลาด
เผื่อพลาดนะเผื่อพลาดนะเผื่อพระเอกเสียเชิงอะไรเงี้ย
เผื่อพลาดเผื่อพลาดเผื่อพลาดไม่เสียไม่เสียไม่เสียผมไม่มีคำว่าเสียเชิงผมตัวทีมชาตินะจาน
เอ้ยผมแกล้งผมให้แกล้งนะแกล้งนะกูแกล้งนะ
เฮ้ยนี่ผมตัวทีมชาติผมตัวทีมชาติผมตัวทีมชาติ
แล้วมึงตัวทีมชาตินะตัวทีมชาตินะล่าสุด
ผมตัวทีมชาติผมตัวทีมชาติ
มันเป็นทีมชาติแล้วนะผมยังไม่อนุญาตเลยนะผมกัปตันนะ ผมไม่กับเอ้ยพี่เอกพี่แซง
จานจานดีไว้โทมัสดิจานดีไว้โทมัสก่อนดิ
ไม่ถ้าถ้าพี่เอกล้มจานฮิวแบบฮิวไปก่อนเดี๋ยวผมไปฮิวตอนท้าย
โอเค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 
แวนตีได้แวนตีได้ไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร
เอาติกูก็ฉีก
ซ้ายเสร็จพี่ซ้ายเสร็จซ้ายเสร็จ
โอเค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  เฮ้ยกูมาขวากลางขวากลางขวากลาง
ประตูมึงขวากลางไอ้โทนี่
อ้าวเหรอโอเคพี่ขวากลางพี่
กูมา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 ขวากลางกูออกได้กูออกได้เปิดตอนนี้เปิด
ขวากลางหนาไม่ใช่
อันนี้งอม เฮ้ยมันไปสองคน
บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อยบึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
มันไปสองคนมันไปสองคนโอ้ยกูเหนื่อยมาก
คิวเริ่ม
พี่เจ้าขอบคุณ
ก็คิวเริ่มหมดไฟ
พี่เอก
donate ร้อย
ในการเล่น
ล่วงดิพี่เอก
แบบขอบคุณ
เดดบายละ
ล่วงดิพี่เอกล่วงดิ
ครับ thanks for donation ครับ
เอาสดดิเอาสดดิ
มันไปแล้วมันไปนู่นแล้วเปิดไลน์ไปบ้านฟ้าเรา
เอาสด
โอ้บึ้มบัมซัมเบ้กันหน่อย
ยี่คิวเริ่มหมดไฟในการเล่นเดดบายละ
โอ้แล้ว maximum healing ครับ
ว่าลงกลุ่มละ
ไปแล้ว
เมื่อคืนนี้ก็ตอนเช้าอ่ะ ลงกลุ่มละ epic
Epic
จีจีพี่เอกจีจี
โอ้โห กู จี จี ก่อน
จี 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 จี
จีจี
มันจะจี
จี จี
จี กับเราปะวะ
จี จี ดิ จี จี เนี่ยมันต้องมันต้อง จี จี กับเราอยู่แล้ว
มันจะมันจะไม่รู้สึกว่ามันจะเป็น จี จี อะเดมันจะไม่ good game สำหรับมันอะ มันจะจะเป็น bad game หรือเปล่า